อนาคตจะกลับไปที่เดิมหรือเปล่านะครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับพร้อมดึงตัวคาลวินฟิลลิปกลับมาหากอาลีดส์เนี่ยเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับ รายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกเลยว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับพร้อมที่ดึงตัวแคลวินฟิลลิปมิดฟิลด์ของแมนซิตี้กลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้หากสามารถคว้าตัวกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จสำหรับลีดส์นะครับ แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างฟิลิปนะครับสร้างชื่อกับยุงทองลีดส์นั่นแหละก่อนจะโดนแมนซิตี้ครับคว้าตัวเริ่มทีมด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยทางเป๊ป กูเดล่าหวังให้เขาเข้ามาแย่งพื้นที่แดนกลางกับโรดี้ ยังไงก็ตามครับฟิลิปเนี่ยเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องเลยแม้ว่าจะหายเจ็บกลับมาแต่ผลงานก็ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้จนสุดท้ายโดนปล่อยให้เวสต์แฮมยืมตัวใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา รายงานข่าวล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าทางแมนซิตี้เองก็พร้อมที่จะขายขาดออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปขณะที่ลีดส์เองก็พร้อมที่จะดึงตัวกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งหากทีมสามารถเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันลีดส์นะครับรั้งอยู่ในอันดับสองที่ตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับมี เจ็ดสิบสอง คะแนนจาก สามสิบสี่ เกม ก็ถ้ากลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก็จะดึงตัวแคลวินฟิลลิปกลับมาใช้งานอะไรทำนองนั้นนะครับซื้อขาดมาเลยอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าแคลวินฟิลลิปเองก็แจ้งเกิดกับทางลีดส์ยูไนเต็ดครับจนแมนซิตี้ซื้อเข้าไปนะครับ ชุกลครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับอนาคตของคาลวินฟิลลิปโอ้โหคาลวินฟิลลิปนะครับไปอยู่กับเวสต์แฮมผลงานก็ไม่ได้เปรี้ยงไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โหยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันนะต้องปรับตัวไปก่อน